เพื่อนๆเคยเจองูบนเครื่องบินบ้างไหมครับ เอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวจิตเดชงามหรือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับ คือว่าผู้โดยสารเนี่ยเล่านาทีวุ่นเจองูโผล่ ช่องเก็บสัมภาระบนเครื่องบินครับ ตามรายงานนะครับของผู้ที่ใช้บัญชี TikTok คนหนึ่งนะครับ ได้แชร์คลิปเล่าเรื่องราวสุดระทึกที่เธอนั้นเนี่ย ไปเจองูบนเครื่องบินนะฮะก็ระบุว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่เธอได้บินไปเรียนที่กรุงเทพ ขณะที่เครื่องบินกำลัง landing ครับ กัปตันก็ประกาศให้ทุกที่นั่งเนี่ยอยู่กับที่ ห้ามลุกไปไหน แล้วเธอก็กำลังงีบอยู่นะฮะ จู่ๆฮะ ที่นั่งข้างๆครับก็วุ่นวายกันใหญ่เลย เธอก็แปลกใจครับ ก่อนที่จะมีผู้โดยสารคนอื่นบอกว่าน้อง มีงูดิ้นอยู่ข้างบนหัว ตอนนั้นเธอก็อึ้งไปเหมือนกันนะฮะ ก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงดี จะลุกหนีหรือว่านั่งอยู่กับที่ ต่อมาครับมีลูกเรือเข้ามาช่วยจับงูตัวดังกล่าวครับ โดยที่พยายามใช้ขวดน้ำพลาสติกค่อยๆครอบตัวงูให้เลื้อยเข้ามานะฮะ แต่ว่างูเนี่ยไม่ยอมลงฮะ สุดท้ายครับก็เลยเอาถุงรองแล้วก็เขี่ยใส่ถุง เพื่อป้องกันอันตรายครับท่ามกลางความสนใจของผู้โดยสารบนเครื่องบินนะฮะ ซึ่งหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวนะครับถูกส่งต่อไปครับก็กลายเป็นไวรัลเลยนะฮะ มีคน ดูเยอะมาก แล้วก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นครับ ซึ่งก็ชื่นชมนะฮะ ในความกล้าหาญของลูกเรือคนนี้นะครับ แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะงูขึ้นเครื่องมาได้อย่างไร บางคนก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่าเป็นงูเลี้ยงที่ว่าผู้โดยสารแอบนำขึ้นเครื่องหรือเปล่า คล้ายกับงูฉนวนที่ว่าไม่มีพิษ ขณะที่บางคนเนี่ยบอกว่างูนี้มีพิษร้ายแรง ทั้งยังถามหาเลขไฟบินด้วยหรือว่าเลขเด็ด โอ้โหหวังจะลุ้นโชคนะ ล่าสุดนะฮะ นักข่าวเนี่ยก็ไปคุยกับเจ้าของคลิปนะฮะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ เขาบอกว่าขึ้นเครื่องบินไปกรุงเทพมาช่วงค่ำ เพราะว่า ตอนที่ว่าต้องบินไปเรียนที่กรุงเทพเนี่ยทุกเดือนอยู่แล้วนะ เจ้าของคลิปคนนี้บอกว่าต้องไปไปเรียนที่กรุงเทพ นะ นี่เหนื่อยก็เลยหลับก่อนที่จะลงเครื่อง นะครับ ทางกัปตันก็ได้แจ้งผู้โดยสารทุกท่านบอกว่าเครื่องนึงกำลังจะลงจอดให้นั่งอยู่กับที่ แล้วก็คาดเข็มขัดให้เรียบร้อย จากนั้นคนข้างๆก็หันมามองตนเอง ตนก็เลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่า เขาบอกว่าเห็นงูอยู่บนหัวตน ซึ่งก็เป็นช่องเก็บสัมภาระ ตนก็หันขึ้นไปมองฮะ ตกใจเลยฮะ แต่ว่าณตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นงูสายพันธุ์อะไร ขณะนั้นก็มีพนักงานเนี่ยเป็นผู้ชายครับ เดินผ่านมาก็แจ้งพนักงานผู้ชาย เขาก็ตกใจรีบคุมสถานการณ์ครับ ให้ตนเองเนี่ยลุก แล้วก็นำขวดเนี่ยเข้ามา จับงูฮะ นำใส่ถุงประมาณสักห้านาที เขาก็จัดการเรียบร้อยครับ แล้วก็ตนเองก็มานั่งที่เดิม หลังจากที่ลงเครื่องไปถึงที่ด้านล่างเนี่ยทุกอย่าง เขาก็บอกว่า เขาไม่ให้จับก่อน เพราะว่าต้องหาต้นตอว่า งูเนี่ยนะมาได้อย่างไร ก็ใช้เวลาเช็คประมาณสักห้านาทีด้วยกันนะครับ นี่เขาก็เช็คในส่วน แอเรีย ของพื้นที่ตรงนั้น แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเจอหรือว่าไม่เจอยังไง หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ปล่อย นะผู้โดยสารเนี่ยบริเวณนั้นออกมา ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นไวรัลขนาดนี้แค่รู้สึกว่าเจองูบนเครื่อง แต่ อพอตัดมาเนี่ยมีคนชมนะ สามจุดห้า ล้านคนนะห้าล้านวิวสินะสิ่งที่ชื่นชมก็คือว่าพนักงานเป็นหน้าที่ของเขานะในการดูแลผู้โดยสารเขามีสปิริตตรงนั้น ก็ไม่ได้โทษว่าเป็นความผิดของใคร แต่ก็คิดว่าการแก้สถานการณ์ตรงนั้นดีมากเลย ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นเนี่ยตกใจแล้วจะทำอย่างไร แต่เขาสติดีมากนะภายในห้านาทีเนี่ยสามารถทำได้จัดการได้ได้อย่างดีมากเลย นะนี่คือเป็นคำชมของคนในโซเชียลนะฮะต่างก็ ชื่นชมลูกเรือคนนี้นะครับแต่ก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าเป็นงูสายพันธุ์อะไร นะฮะแล้วขึ้นมาได้อย่างไรแต่ก็เห็นแล้วนะว่ามันขึ้นมาได้เนาะมันก็เลื้อยอยู่นะฮะ